อ่ะอันนี้เอ่อเวลา ก็ อันเนี้ยมันจะเป็นอุปกรณ์ที่ที่พี่ใช้ เป็นส่วนใหญ่คือคนอื่นเขาก็อาจจะไม่ได้ใช้แบบนี้แต่ว่าเออส่วนใหญ่ก็ อุปกรณ์อย่างแรกเนี่ยมันก็กระดาษซึ่งกระดาษเนี่ยมันก็จะมันจะมีคนถามว่าแบบพี่ใช้กี่แกรมดีกระดาษขนาดเท่าไหร่ ก็คือ
พี่ใช้เก้าสิบแกรม
อ่ะค่ะความจริงๆเมื่อก่อนใช้แปดสิบแกรมวาด <laughs> แต่ปัจจุบันเนี้ยคือของมันต้องส่งแล้วพวกแปดสิบแกรมเนี่ยกระดาษมันจะซึมเพราะฉะนั้นพวกตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยมันกำลังดีมันจะไม่ซึมแต่ว่ากระดาษแต่ละ ยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้หมึกอะไรคุณใช้ปากกาอะไรด้วย เพราะว่าอย่าง Color Card เนี่ยมันค่อนข้างโอเคไม่ค่อยซึมแต่ถ้าเป็นการ์ดของ บี ทู เอส เนี่ยมันหนาหนึ่งร้อยแปดสิบแกรมเท่ากันก็จริงแต่สีกระดาษจะไม่เหมือนกันแล้วก็บางทีมันก็ซึมด้วยอันนั้นมันจะซึมเยอะเพราะฉะนั้นเส้นมันก็จะแตก แต่ ซื้อที่ไหน
อ่ะอะไรอ่ะต่อค่ะต่อ ต่อ เมื่อกี้ใครถามซื้อที่ไหน อ๋อถ้า บีทูเอสไม่มี
ไม่ใช่หมายถึงกระดาษอะ บี ทู เอส มันจะมีกระดาษยี่ห้อของมัน แต่มันจะไม่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันจะดีสู้อี Color Card เนี่ยไม่ได้
ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
Color Card ก็หาได้
มีร้านสมุดลานา
อืม Color Card อืม
สมุดลานา เออ
Color Card ก็จะหาได้ใน ที่ บี ทู เอส นั่นแหละค่ะส่วนใหญ่แล้วก็ร้าน เอ่อเครื่องเขียนใหญ่ๆอย่างสมุดล้านนา
ใช่พี่เคยเห็นที่สมุดลานาเนาะน้องลองไปดูร้อยแปดสิบแกรมกระดาษกราฟ
อ่า อืม
อืม
เดี๋ยวเราช่วยกันเนาะ
ใช่ใช่
โอเค อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนจะคุณก็จะใช้กันก็ปกติก็พวกดินสอกดซึ่งก็เคยมีเด็กมาถามว่าพี่ใช้ดินสอกดยี่ห้ออะไรคะเนี่ยถามทำไม
มันรับมันเหลือถามหาที่สองรถนะคะเอาแค่ห้าบาทก็เขียนได้แล้วน้อง
ใช้ดินสอก็ถามนะว่าใช้ยี่ห้ออะไร
เจ้า ใช่ดินสอยี่ห้ออะไรอย่างแฮมโอ้ตายละค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆคือพี่ใช้มั่วค่ะแล้วพี่เลือกซื้อไส้ดินสอจากแพ็กเกจ คือถ้าแพ็กเกจน่ารักฉันก็ซื้อ
ตามใจฉัน
อืมประมาณนั้นแล้วก็ดินสอถ้ามีคนให้ฟรีฉันก็ใช้ อืม
อ่ะโอเคค่ะ
อ่าอีกอย่างไป
เดี๋ยว
อีกอย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยถ้าเอาแบบสะดวกสบายขึ้นแต่มันก็จะเปลืองตังค์มากขึ้นก็คือมันจะมีดินสอแบบดินสอไส้สีฟ้าซึ่งเวลาเราร่างก็จะออกมาเป็นเส้นสีฟ้าแต่แบบ คือเราเราร่างแล้วเราไม่ต้องลบอะเราไม่ต้องเสียเวลาลบ อืมแล้วตรงนี้หายไปไหนแล้ววะ
เวลาเอานะสิ
เออเนี่ย
เวลาสแกนเข้าไปคือเวลาสแกนนะคะสีฟ้ามันจะหายเราสแกน grayscale ใช่ไหมคะ
สแกน grayscale แล้วก็เอาไปปรับเนี่ยสีมันจะมันจะหายมันจะหายไปเลยซึ่งซึ่งตอนนี้สีเนี่ย ซื้อได้ที่สยามมาร์เก็ตติ้งสั่งจากกรุงเทพได้
พี่
ก็
ห้องสมุดลานามีหรือเปล่าคะต้องลองลองดู
เขาพูดต่อก่อนแล้วกันนะเออสมุดลานาเนี่ยไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้ยี่ห้อเนี้ยเมื่อก่อนในไทยมันเคยมีขายซึ่งซื้อได้ที่ บี ทู เอส แต่มันจะเป็นแบบหลอดเล็กซึ่งมีแค่หกไส้แต่ตอนเนี้ย ที่รู้มาคือเขาบอกว่าบริษัทอี ไอ ยี่ห้อเนี้ยมันเลิกผลิตแล้วมันทำแต่แบบใหม่มาซึ่งบริษัทเขาก็ไม่เอามาใช้เขาเออเขาไม่เขาไม่เอามาขายเขาไม่นำเข้าแต่มีสยามมาร์เก็ตติ้งเนี่ยนำเข้าก็เลย ฉันก็ต้องสั่งจากอินเทอร์เน็ตมาเอามาเองก็คือตอนนี้มันจะมีอยู่แปดสีซึ่งที่สยามมาร์เก็ตติ้งก็จะมีทั้งแปดสีแต่ว่าสีที่เคยลองใช้เนี่ยคือที่โอเคคือสีฟ้าฟ้าอ่อนกับสีเขียวก็จะโอเคใช้ได้แต่ว่าสีอื่นเนี่ยยังไม่ได้ลองแต่ว่าก็เคยเห็นมีคนใช้เหมือนกันแบบสีแดงสีเหลืองอะไรก็อาจจะใช้ได้แต่ว่า ไม่แน่ใจค่ะ ต่อไปก็เป็นเรื่องปากกาตัดเส้นก็คือนักเขียนในไทยเนี่ยเขา จริงๆเขาก็แบบมีเทคนิคของเขาซึ่งแต่ละคนก็จะใช้ไม่เหมือนกันแต่สำหรับตัวพี่จะใช้ เป็นปากหัวปากกาหัวสักหลาดเป็น Faber Castell ซึ่งจริงก็ลองลองมาหลายยี่ห้อแล้วก็มีซากุระด้วย กับอีกยี่ห้อหนึ่งจำไม่ได้แต่แท่งสีดำๆเออก็มันก็จะมีหลายมันก็จะมีหลายไซส์คือสอง สองเบอร์ที่ใช้เนี่ยจะมี ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดสอง แล้วก็ที่เหลือก็จะ อันนี้คือเป็นยี่ห้อต่างๆอันนี้จะเป็นยี่ห้อของโคปิกโคปิกเลยแต่มันจะแพงก็เลยไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าอันนี้มันสี่สิบเอ็ดบาทแพ็กเกจสวยดี อีกอันนึงคืออันนี้อันนี้จะเป็นที่เจยิ้มใช้เป็นปากกาหัวเจลก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่า อันนี้อย่าใจร้อนใช้เพราะว่ามันแห้งช้า เออก็ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนหรือบางคนเนี่ยก็ใช้ G-Pen ซึ่ง G-Pen เดี๋ยวนี้มันก็มีทั้งแบบเราต้องจุ่มหมึกเองหรือว่ามันเป็นแบบเติมหมึกมาให้ก็เลือกใช้ได้ตามสบายเหมือนกันก็มี เอ่อซื้อได้ที่สยามมาร์เก็ตติ้งเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นพวกปากกาหัวสักหลาดเนี่ยพวก บี ทู เอส หรือร้านเครื่องเขียนทั่วไปก็มีค่ะ อ่าส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะคะเรื่องยางลบไม่ต้องถามยี่ห้อเนาะใช้ใช้ไปเถอะ แต่ว่าสาเหตุส่วนตัวเลยที่เลือกเลือกโมโนเนี่ยเพราะว่าโมโนมันนุ่มแล้วมันลบแล้วมัน เออมันเป็นขุยมันสะอาดดีมันไม่ออกมาเป็นแบบขุยละเอียดละเอียดที่เราต้องปัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกใช้โมโนถึงมันจะแพงกว่านี้ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวนี้เขาจะจริงๆตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเพจซึ่งตัวเนี้ยมันจะใช้ในสถาปัตย์แต่ว่า ก็ซื้อมาตอนเรียนแต่ก็ไม่ได้ใช้ คือคือตอนนี้มันแบบอยากอยากใช้ค่ะแต่ว่ามันหาไอ้วงที่มันใหญ่พอใช้ไม่ได้ <laughs> ก็เลยไม่ได้ใช้ก็วางเป็นเครื่องประดับที่บ้านอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นตัว curve ก็เป็นพวกแบบใช้ทำวาดวาดอาคารทรงโค้งหรือว่าทำเส้น speed โค้งเนี่ยนะคะ คือตัวเนี้ยมันที่บ้านที่บ้านพี่เหลืออันเดียว แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีเซตสามอัน ซื้อได้ที่ บี ทู เอส เหมือนกันนะคะ เป็นอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ทางสถาปัตย์เหมือนกันค่ะ ส่วนพวกอุปกรณ์ถมดำเนี่ยก็แล้วแต่คนถนัดคือบางคนก็จะใช้พู่กันใช้พู่กันก็ได้คือเมื่อก่อนเนี่ยที่ถมดำผมเนี่ยก็ใช้พู่กันก็จุ่มหมึกเอาเป็นหมึกคาเมลหรือว่าแล้วแต่ว่าใครจะใช้หมึกยี่ห้อไหน แต่ว่าใช้หมึกคาเมลเนี่ยเพราะว่า หมึกสีมันเข้มที่สุด เพราะว่าเคยลองใช้ตัวที่เป็นหมึกจีนแบบขวดพลาสติกอะคือสีมันจะจางแล้วก็ค่อนข้างเหม็นก็เลยไม่ได้ใช้ ส่วนอีกส่วนตอนนี้เนี่ยจะแล้วก็ส่วนตอนนี้พอถมผมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นใช้โคปิกแทนเพราะว่ามันเร็วกว่า แล้วก็มันเติมหมึกได้เปลี่ยนหัวได้อะไรเงี้ยนะคะก็ ก็จะเลิกใช้อันนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวหัวม้าเนี่ยคือนอกจากใช้ถุงดำแล้วก็จะใช้แบบตีกรอบเส้นด้วยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดให้ดูว่าเราใช้อะไรตรงไหนนะคะ นี่เป็นเรื่อง screen tone มีมีเด็กถามในบอร์ดสยามอินเตอร์บ่อยมากว่า screen tone พี่หาได้ที่ไหนคะ เอาจากเพื่อนมาใช่ไหม ปล้นจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะซื้อมันมันจะมีแผ่นแผ่นขาย ก็คือ ดูแถบบนนะคะที่สามารถไปซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โคอาล่านุ้ย ดอท คอม แท็บช็อป นะคะเขาจะมีซีดีสกรีนขายอยู่สาม สามแผ่น แล้วในแต่ละแผ่นในแต่ละแผ่นก็จะมีลายมีแคตตาล็อกให้ค่ะคุณก็เอามาใช้ได้แต่ว่าสกรีนลายพวกนี้ก็คือจะจะมีความละเอียด หกร้อย ดี พี ไอ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาให้เท่ากับต้นฉบับต้นฉบับคุณก็ต้องสแกน หกร้อย ดี พี ไอ ด้วย อืมเอ่อแล้วก็อีกที่หนึ่งถ้าไม่อยากเสียตังค์เข้าเว็บ DeviantArt ก็ได้แล้วก็มันก็จะมีสกรีนบางส่วนให้โหลดแต่ก็จะไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่หรือ Manga Studio คือเป็นโปรแกรมสำหรับตัดสำหรับทำ comic ในคอมเลยก็คือคุณสามารถนั้นแล้วก็ลงสกรีนได้เลยแต่ว่าถ้า ถ้าเป็นพวกสกรีนโทนเนี้ยก็เหมือนว่าเราทำข้างนอกแล้วเราก็ค่อยเอามาแปะในคอมก็คือพวกนี้จะใช้ Photoshop แต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็นโปรแกรมเฉพาะไปเลยก็แล้วแต่ว่าจะเลือกทำแบบไหนนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนนะคะจริงๆเราก็จะไม่พูดละเอียดเพราะคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ค่ะ <laughs> เป็นการโฆษณาสุด การต้องไปซื้อด้วยนะคะ ค่ะก็เป็นเป็นการ อย่างแรกเราก็คือต้องคิดเนื้อเรื่องแล้วก็แบบตัวละครก็คือคิดเนื้อเรื่องคร่าวๆว่าเราอยากให้ธีมเรื่องประมาณไหนแล้วก็ออกแบบพวกตัวละครเมนหลักหรือว่าแบบที่อยู่ เอ่อพวกดีไซน์ชุดดีไซน์ผมประวัติประวัติจริงๆไม่ต้องมีก็ได้ แล้วก็พวกแล้วก็พวกอาคารบ้านอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะใช้แบบเป็นเมนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนตัวมาเนี่ยเป็น storyboard ก็คือ storyboard แล้วก็ storyboard ที่พี่ใช้จะจะเป็นอย่างนี้ก็คือวาดในวาดในกระดาษเล็กๆอ่ะแล้วก็แบบเขียนเอาว่าตรงไหนตรงไหนหน้าเป็นอะไรหน้าคู่จะเป็นอย่างนี้ ก็คือโซเลตมันไม่มีบอร์ดแล้ว ก็เลยเอาบอร์ดเหน่งนูมาให้ดูแทน แต่ตอนนี้เหน่งนูไม่มีบอร์ดนะคะเขียนตามใจมากมันก็เลยทะลุไปสี่ร้อยหน้าแล้ว ก็อันเนี้ยค่ะจากก็จะดูจากบอร์ดเนี่ย บอร์ดมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วพอเราเซตวาดออกมามันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเรากำหนดว่าเราจะวางอะไรไว้ตรงไหนแล้วเดลิมาทำอะไรตรงนั้น เอ่อแล้วก็ แล้วก็ก็คือวางคร่าวๆว่าเหมือนเหมือนมันจะเป็นตัวกำหนดว่าเราควรจะมีหน้าเท่าเนี้ยหรือว่าตัวตำแหน่งเราจะอยู่ตรงไหนเพื่อให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าแบบมันทำไปวาดลงหมึกไปมันจะค่อนข้างทำได้ช้านี่เป็นส่วนตัว ค่ะอันนี้เป็น แต่ถึงว่าจะให้ดูว่าเราร่างภาพเสร็จแล้วเนี่ยแล้วพอลงหมึกเนี่ยอะไรหมึกอะไรเราใช้ตรงไหน ก็คือพวก หัวสักหลาดตัดเส้นทั่วไปเนี่ย ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดสอง ก็คือจะใช้ทั้งหมดเนี่ยก็คืออยู่ในนี้ตัดเส้นแต่ว่าตีกรอบจะใช้หัวม้าก็ตีกรอบหลัก หลักๆหลังจากนั้นก็คือพวกโคปิกของผมก็จะเอาพวกโคปิกอะเป็นโคปิกผู้กันซึ่งสามารถสั่งได้ที่สยามมาร์เก็ตติ้งนะคะโฆษณาก็ไม่ได้ อืมก็ก็เนี่ยค่ะก็จะถมตามนี้เป็นใช้อุปกรณ์ตามนี้นะคะ ทีนี้ ถ้าเราทำต้นฉบับเสร็จแล้วเนี่ยเราอยากส่งให้สำนักพิมพ์เนี่ยเราจะทำยังไงเพราะว่ามันก็จะมีเด็กคิดว่าแบบฉันอยากส่งสำนักพิมพ์แต่แบบกติกายังไงมีเกณฑ์ยังไงอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเกณฑ์การประกวดในแต่ละที่มันไม่เหมือนกันก็จริงๆน้องต้องอ่านเองแต่นี้แบบจะสรุปสรุปให้ฟังว่าจริงๆควรจะทำยังไงบ้างนะคะ ก็ อย่างแรกที่ถามกันคือขนาดกระดาษขนาดกระดาษมันก็คือ เอ สี่ ธรรมดาก็คือยี่ห้อที่บอกไปแล้วเขาไปซื้อกันเราจะความหนาเท่าไหร่ก็ได้ก็น้องวาดได้ก็วาดไปเตอร์เออแล้วก็ เราก็ควรจะตีเส้นกรอบกรอบสอง สองกรอบอย่างเงี้ยคือคือที่เขาให้เว้นสองกรอบเนี่ยเผื่อตัดตกเพราะว่าเวลาเขาพิมพ์หนังสือเนี่ย คือเขาจะไม่ได้พิมพ์ติดขอบอย่างนี้นะเขาจะพิมพ์เว้นแล้วเขาก็ต้องเอาเข้าเอาเข้าเล่มก็คือก็ตัดถัดแถวๆเนี้ยไปมันจะหาย แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาถ้า เวลาถ้าเรา เราเอาหนังสือเนี่ยลาดหนังสือหน้านี้มันอยู่ด้านเดี๋ยวแป๊บนึงนะ สมมุติว่า หนังสือ หนังสือเราอยู่หน้าด้านหน้าด้านขวาอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะไม่เขียนตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันจะโดนกิน ยังไงมันก็ไม่เห็นเพราะฉะนั้นก็แบบถ้าถ้าเป็นไปได้ก็เว้นขาวไปเลย เออก็และและเวลาส่งเนี่ยก็พูดว่าเออเราชื่อเรื่องอะไรมีเอ่อ มีชื่อผู้แต่งอะไรเงี้ยคือเขียนให้เขาหมดแต่ว่าคือเขาจะถามว่าแบบชื่อเรื่องเนี่ย เราควรจะ ออกแบบให้เขาเลยหรือว่าเขาจะใส่ให้คือถ้าน้องเขียนส่งเป็นเรื่องสั้นไปเนี่ยคือน้องควรจะออกแบบโลโก้เองเพราะว่าเป็นเรื่องสั้นแล้วก็ใส่แล้วก็เขียนชื่อคนแต่งไว้ข้างหลังแล้วก็ ด้านหลังเนี่ยเอาดินสอเขียนไว้ว่านี่เป็นหน้าที่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็ส่งให้เขาแต่ถ้าเป็นไฟล์ต้นฉบับคอมเนี่ยก็คือ ก็ส่งให้ส่งให้เขาไปเลยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปจัดการเองเพราะว่าส่วนตัวหนังสือตัวหนังสือคำพูดอะไรเงี้ยเราก็ใส่ไปเลยแล้วก็พี่เขาอ่ะพี่ที่สำนักพิมพ์เขาก็จะเอาไปลบเอาไปลบแล้วเขาก็ไปใส่ฟอนต์ของเขาเออแต่ถ้าคุณเป็นนักเขียนของเขาแล้วเนี่ยเขาจะให้แยก layer ส่วนถ้าพูดถึงจำนวนหน้าคือเรื่องสั้นเนี่ย เขาจะเขียนเขียนว่าให้มากได้ที่สุดสี่สิบหน้า แต่ว่าจริงๆแล้ว ประมาณยี่สิบหน้าถึงสามสิบสองหน้าเนี่ยกำลังดี ให้เป็นเรื่องสั้นจบในตอนซึ่งก็จะมีเด็กถามว่าเรื่องสั้นทำไมทำไมผมต้องส่งเรื่องสั้นก่อนด้วยล่ะครับทำไมผมส่งเรื่องยาวเลยไม่ได้หรอก็คือ เอ่อพี่เขาต้องการดูว่าคุณน่ะมีศักยภาพในการจัดการเนื้อเรื่องให้จบภายในตอนได้ไหม เพื่อที่จะวัดคุณวัดคุณว่าผมจะรับคุณมาทำงานกับเรื่องยาวต่อได้หรือเปล่าประมาณเนี้ยคือมันไม่ใช่ว่าคุณจะเข้าไปเรื่องยาวได้ทันที
พี่ครับ
คะ
ผมมีเรื่องยาวจะมาเสนอครับ
ไม่เอาค่ะ
พี่จงฟังอาณาจักรของผมบลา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 
ก็ก็จะมีประมาณนี้บ่อยแบบอยากลงเรื่องราวเลยอยากลงเรื่องยาวเลย
ขอโทษนะคะจำจำขนาดจำเขายังส่งเรื่องสั้นก่อนนะจ๊ะแหม อย่าจะไปส่งเรื่องยาวไปทำเรื่องสั้นก่อน
คือจริงๆก็ก็เข้าใจว่าแบบเอ้ยเราคิดตัวละครมาแล้วก็อยากเขียนเรื่องยาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าคือแบบคุณคือเขาไม่รู้จักคุณไงคุณเป็นโนเนมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่มั่นใจว่าจะรับคุณดีหรือไม่เขาก็ต้องการรู้ก่อนว่าคุณทำได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้น เอ่อเขียนเรื่องสั้นไปเสนอเขาก่อนดีที่สุดนะคะอ่ะ
เรียบร้อยมาคู่
อันนี้วิธีทำหน้าคู่
ถามกันเหลือเกิน
อืม ก็จริงก็เหมือนเมื่อกี้แหละแต่ส่วนใหญ่ข้างในตรงเนี้ยที่เป็นเส้นเนี่ยมันก็อยู่ข้างในจริงๆไม่ต้องเขียนก็ได้ <laughs> จริงๆไม่ต้องเขียนก็ได้แหละแต่ฉันก็เขียน <laughs> เพราะเพราะว่ามันต้องเอามาต่อกันก็เลยแบบไม่รู้ อืมก็คือประมาณถ้าจะทำหน้าคู่เนี่ยก็ก็ทำประมาณนี้แต่ว่าตรงตรงกลางอ่ะไม่ต้องเขียนก็ได้แต่ถ้าขยันก็เขียนนะคะ
แป๊บแป๊บแป๊บเรียบร้อยยังจ๊ะ
ค่ะ
อ่าต่อ
อ่า ต่อไปเป็นเรื่องของว่าคุณส่งได้ที่ไหนบ้าง แล้วเราอยู่สยามเราก็จะพูดสยามเยอะหน่อย ก็ของเดบิวต์นะคะ สยามกติกาก็จะคล้ายๆกับเมื่อกี้บอกจำนวนหน้าเท่าไหร่ แต่ว่าสยามเนี่ยจะแตกต่างกับที่อื่นก็คือคุณสามารถส่งได้หลายแนว ซึ่งเขาก็จะมีนิตยสารออกมาหลายๆแนว อย่างเช่นตัวเดบิวต์เนี่ย ตัวเดบิวต์เนี่ยจริงๆมันแนวไหนก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นเหมือนเป็นเรื่องเปิดตัว แล้วก็อีกอันนึงคือ Horror Hour Horror Hour ก็จะเป็นแนวผีๆแนวสยองขวัญ เอ่อ Horror Hour ก็ไปถามพี่เบ้ อยากให้มีส่วนร่วมบ้าง
มุกขำมุกขำพี่เบ้หัวเราะ
เออเออ
<laughs> คิดดูสิคนที่พูดน้อยอะแต่เขียนมุกได้ขนาดนั้นน่ะ เราต้องเป็นหัดเป็นคนพูดน้อย
อ่ะแล้วก็เป็น Love Hour ก็เป็นแนว ก็เป็นแนวเป็นแนวพวกรักๆเนี่ยนะคะ ก็กติกาก็ตามนั้นคือ ในเว็บเขาในเพจเขาเนี่ยก็จะมีกติกาว่าคุณสามารถส่งไปได้ที่ไหน แต่คือทั้งสองทั้งที่เนี่ยก็คือสามารถส่งได้ทั้งเป็นต้นฉบับเขียนมือ หรือว่าต้นฉบับคอม จะส่งให้เขาทางเมลก็ได้ หรือว่า จะนัดเขาไปคุยที่สำนักงาน ซึ่งถ้าจะนัดเขาไปคุยเนี่ยเขาก็เปิดจันทร์ถึงศุกร์ตามเวลาเก้าโมงถึงห้าโมง แต่ก็ต้องนัดไปก่อน ก็คือก็จะได้ไปนั่งคุยกับเขาแล้วก็ได้คอมเมนต์ตรงนั้นเลย ก็ทำแบบนั้นก็ได้ ถ้ามีเวลาว่าง
โอเคค่ะ รูปต่อไป
มันยังไม่จบ อืม ต่อไปก็จริงๆก็ไม่มีอะไร เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยกติกามันก็จะคล้ายๆกันใช้กระดาษเท่าไหร่จำนวนหน้าเท่าไหร่ แต่แล้วแต่ว่าแต่ละที่กับแนวเรื่องเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกัน มีอีกสองที่ก็คือของบงกฎกับตอนนี้ของภูริก้าก็เปิดใหม่ ก็ก็ไปลองดูกันได้นะคะ ทีนี้อีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายละ พอดีทำโดจินชิมาก่อนก็จะมีความรู้ด้านนี้ นิดนึง อ่ะอุ้ย ก็เป็นโดจินชิที่ทำนะคะหนิงโนไข่อยู่ตรงนู้น <laughs> ค่ะ ก็อย่างแรกวิธีที่ทำโดจินชิคือโดจินชิเนี่ยมันไม่เหมือนหนังสือการ์ตูนคือเราต้องกำหนดทุกอย่างเอง เราจะไม่มีใครมาทำให้ต้องเรียงหน้าเอง ต้องกำหนดว่าเราจะเอาอันนี้อยู่ตรงไหนทำ storyboard เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าโรงพิมพ์เนี่ยเขามีลักษณะการพิมพ์ยังไง ซึ่งปกติโรงพิมพ์เนี่ยถ้าเขาไม่หารสี่ไม่ก็ไม่ก็หารแปดหรือหารสิบหก ซึ่งถ้าเอาไปทำโดจินเนี่ย ส่วนใหญ่เราควรหารสี่เพราะว่าเราทำครึ่ง เอ สี่ มันจะมีหน้าหลัง มันจะได้สี่หน้าพอดีคืออย่างน้อยหนึ่งแผ่น ก็คือ แต่แผ่นเดียวก็อย่าทำเลยเนาะ
แต่กระดาษกระดาษเขาอะค่ะจะเป็นแบบแผ่นใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วเขาจะพับต่อกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็จะได้แปดหน้าอะไรเงี้ยบางที่ทำสิบหกหน้าเขาก็เลยว่าให้เอาหารแปดลงตัว
อืมก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะให้หารแปดลงตัวแต่ถ้าเคยไปถามสยามว่าเอากี่แผ่นลงตัวสยามบอกว่าหารสิบหกนะคะ
วัตถุเพจใหญ่ค่ะ
อืม อืมก็อันนั้นมันก็จะกระดาษใหญ่หน่อยแต่ถ้าพวกร้านแบบพิมพ์ดิจิตอลธรรมดาส่วนใหญ่ก็จะหารแปดก็จะกำลังพอดีซึ่ง อันเนี้ยก็จะเห็นว่าเรา เขียนเขียนเอาไว้ว่าแบบหน้าหนึ่งเรามี guest กี่คนรวมแล้วกี่หน้าเราต้องเพิ่มกี่หน้าเพื่อให้หารสี่ลงตัว หลังจากหลังจากนั้นเราก็แบบเริ่มบุกแล้วก็เริ่มดูว่า storyboard เราควรจะมีกี่หน้า แล้วก็เวลาเราเลือกวิธีเย็บเนี่ยวิธีเย็บมันจะมีอยู่สองแบบคือเย็บมุงหลังคาคือเย็บมุงหลังคาคือแบบนี้ คือมันจะเหมาะกับโดจินที่บางอย่างน้อยสิบหกหน้าเนี่ยเย็บมุงหลังคาก็ได้แต่ถ้า ถ้าจะหลายหน้าขึ้นไปก็เย็บใส่เกาเถอะนะ
หนามากค่ะสามร้อย
ก็คือแต่ว่าสักสักแบบสามสิบหน้าเนี่ยจริงๆมันก็ยังเย็บมุงหลังคาได้อยู่แต่แบบ ก็ใส่กาวมันจะดูดีกว่าอะไรเงี้ยก็คือถ้าสามสิบหน้าขึ้นไปคุณก็เย็บใส่กาวจะดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วส่วนวิธีเรียงหน้าเนี่ยมันจะเรียงได้สองโปรแกรมเคยใช้ทั้งสองโปรแกรมแล้วถ้าเป็นทางฝั่ง Windows เนี่ยใช้ PageMaker ก็เรียงได้เหมือนกันก็คือเราเซฟเป็นรูปเราเราเซฟเป็นรูปของเราเป็นไฟล์ JPEG แล้วเราก็เอาไปเรียงเอาไปแปะแปะแปะซึ่งไอ้โปรแกรมเนี่ยมันสอนกันไม่ไหว <laughs> เนาะลองไปหาในเน็ตมันจะมีดูคือมันมันก็ประมาณว่าเราเปิดมามันก็จะให้เราตั้งว่าใช้กระดาษแนวตั้งแนวนอนมีกี่หน้าแล้วเราก็เอาไฟล์เราไปแปะในจำนวนหน้าอะไรเงี้ยซึ่งตรงตรงเนี้ยเราก็ต้องตรวจเช็คเองแต่อีกโปรแกรมหนึ่งตอนนี้ใช้ของเป็น Photoshop ก็คือใช้ InDesign ลักษณะก็จะคล้ายๆกับของ ของ PageMaker ก็คือเราก็เอาของเราเป็นรูปอะแล้วก็ไปแปะแปะแปะเหมือนกันเรียงไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะเรียงให้แล้วก็คือส่วนใหญ่ไฟล์พวกนี้เราก็เซฟออกมาเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็เซฟออกมาเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็เอาไปส่งให้โรงพิมพ์มันก็จะสะดวกสะดวกกับเขาเพราะว่าเขาสามารถสั่งพิมพ์ได้เลยนะคะ ค่ะส่วนร้านที่รับพิมพ์นะคะ ตอนนี้ถ้าเอาที่กรุงเทพเนี่ยมันก็จะมีสองร้านอ่ะตอนตอนนี้ Impress กับที่ Fast Book ตอนนี้จะอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าอีกร้านหนึ่งเนี่ยตอนนี้มีร้านที่เชียงใหม่ ชื่อร้านพัทราพีเพสนะคะถ้าใครสนใจเนี่ยกรุณาติดต่อเจยิ้มนะคะเจยิ้มเป็นนายหน้าขายพัทราพีเพสอยู่
มีอีกร้านมีชื่อโปรอาร์ต เพิ่งไปพิมพ์ของเขามาเหมือนกัน เนี่ยค่ะเดี๋ยวเอาโฆษณาถ้าสนใจอยากพิมพ์ดูนะคะมีพัทละกับมีโปรอาร์ตนะคะเดี๋ยวโปรอาร์ตจะมีอ่า มีที่คั่นหนังสือแจกเดี๋ยวไปขอที่ประชาสัมพันธ์ได้แล้วเดี๋ยวตัวอย่างเราจะมีเอ้ยแต่นี่พิมพ์ป้านิ่มนี่พัทละ
ก็ถ้าจะพิมพ์พวกร้านเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราก็เอาไปพิมพ์ได้เลยนะ <laughs> คือ คือคุณต้องกะเวลาคือร้านเนี่ยเขาก็จะมีคิวของเขาเพราะฉะนั้นคุณควรคุยกับร้านก่อนว่าช่วงไหนคุณว่างช่วงไหนร้านคุณว่างทำให้เราเราต้องใช้งานวันนี้เพราะฉะนั้นอย่างสมมติถ้าจะเอาโดมาขายที่งานดอทวันที่ยี่สิบเอ็ดวันสุดท้ายที่ควรส่งงานคือวันที่สิบหก ไม่ใช่แบบสิบเก้า สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยคือร้านเขาจะทำไม่ทันเพราะว่าร้านเขาจะมีลักษณะว่าคุณ คุณจะต้องเอาไปเข้าใส่กาวบางทีฉันอาจจะต้องเอาไปเข้าร้านอื่นเพราะฉะนั้นคุณต้องเผื่อเวลาให้ร้านเผื่อเวลาที่มันจะเกิดความผิดพลาดขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบกาวไม่แห้งเกิดเรียงหน้าผิดอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าไปที่ร้านเนี่ยไม่ใช่ว่าเราส่งไฟล์แล้วจบเลยนะร้านเขาก็จะแบบเรียกเราไปดูว่าอันนี้คุณโอเคหรือยังเออถ้าโอเคแล้วแบบเออเราพิมพ์นะมันก็คือตกลงกันตรงนั้นก็คืออย่างน้อย อย่างน้อยที่สุดห้าวันถ้าจะให้ดีคือเจ็ด แต่ถ้าแบบ ของคุณเรื่องมากอย่าง มีปกนอก ทำสองชั้นกินทองสี่ร้อยหน้า อะไรอย่างเงี้ยก็เผื่อไปสักสิบวัน
ฉันนอก ฉันใน
ก็ก็ประมาณนี้ค่ะเพราะว่าถ้าถ้าคุณจะไปพิมพ์กับร้านเนี่ยคุณก็ต้องแบบจัดระเบียบตัวเองว่างานของฉันต้องเสร็จวันนี้แล้วเพราะว่าฉันต้องไปคุยกับร้านต้องไปตกลงกับร้านเพราะว่าแบบบางทีมันเร่งไม่ได้เนาะก็ต้องเข้าใจร้านเขาด้วยว่าเขามีพฤติกรรมการทำงานแบบไหนประมาณนี้ค่ะก็ต้องเข้าใจเขาด้วยไม่ใช่ว่าเราเราจะเร่งเอาอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะจบแล้วค่ะมีมีใครสงสัยอะไรไหมคะ
สงสัยไหมคะน้องทำประเดี๋ยวนี้เลย ยกมือเลยเจ้า อ่านพี่พี่แกไม่ไปตอบในเฟซนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ